คอนวันนี้เขาน่ารักกันมากทุกคนเขาร้องเล่นเต้นกันน่ารักมาก ทั้งสองแสบของเราคือแบบดื้อมาก มีความแบบ ไม่อยู่เฉยค่ะ ด้วยได้น้ำสีด้วยอะ น้ำหลากสีด้วย ก็เลยแบบ feel ก็ feel มันมา อืม น่ารักสนุกมากคอนคู่มันสนุกอยู่แล้วอะเนาะด้วยแล้วหน้าเวทีก็โซเอานะทุกคนเต็มทุกที่นั่งจ้ะบอกเลยสุดจัด เอ่อ stream live ถือว่าเยอะไหม ก็เยอะอยู่เนาะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ยังเยอะได้อีก <laughs> น่ารักมากเขาเต้นกันน่ารักมากร้องเล่นเต้นกันน่ารักมาก เล่นกันหยอกกันน่ารักมากจ้า คือแบบเนาะ เหมือนอยู่กันสองคนบางทีอ่ะอืม feel นั้น แต่พวกเราก็น่าจะชินกันแล้วล่ะ หรือบางทีก็ชินบางทีก็ไม่ชิน อืม พยายามจะให้ชิน เนาะ
เกงยีนก็เป็นอีจีนแดงเสื้อตัวแพรไม่ได้กัมพูชาใส่คอนเวิร์สของอเมริกาเขานำและเขามาทางนั้น เป็นได้แบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่นั่นก็เขาลองถูกทางโกดานนท์แกงของแท้ทั้งนั้นจึงเป็นนักผจญคนดีอยู่เลย ยาวๆไปครับช่วงนี้ เราจะขยับจังหวะขึ้นไปเรื่อยๆ ว้าว
แฟนจ๋าพี่มาแล้วจ้า
ว้าวว้าวว้าวแฟนจ๋าแฟนจ๋า แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะก็หยบมาใกล้ๆเอาแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักถึงในอู้โอ้แม่ยอดชูเอาแฟนจ๋า
พี่มาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆ
เอาแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักถึงในอู้โอ้แม่ยอดชูจินตลามา ที่ตัวเบเบ้ที่ตัวกันละลาที่ตัวเบเบ้ที่ตัวกันละลาที่ตัวเบเบ้ที่ตัวกันละลาที่ตัวเบเบ้ เจ้า สวัสดีจ้า อาปาแขนฉันมาแล้วจ้า
แฟนจ๋า
อยู่นี่แล้วนะก็เดี๋ยวเรามาใกล้ๆ
อาจารย์ละวะ
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักอยู่ในอู้โอ้แม่ยอดชูเอาแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะก็อยู่กับมาใกล้ๆเอาแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักอยู่ในอู้โอ้แม่ยอดชู พี่จูเบเบ้พี่จูตาลาลาพี่จูเบเบ้พี่จูตาลาลาพี่จูเบเบ้พี่จูตาลาลา
แสนทุกคนครับผมร่วมสนุกกับพวกเราครับ เดินมานานคิดถึงตัวเองต้องมา รอเวลามาหาไม่เจอสักทีรอมานานจดหมายไม่เคยจะมีรอเป็นปีไม่ฉันมาบอกสักคำเยอะพอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไรงอนทำไมไม่รู้ว่ามีใครทำรอจนเบอร์มานั่งรอเธอมาช้าคนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ใจเย็นๆจะโกรธจะไม่สบายบอกทำไมไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
จะไม่สบาย ไม่รู้ไม่ชี้
ใจเย็นๆจะได้สบายสักทีเพราะคนนี้
ไปไปไป มาทำไม
ไม่รักทำไมถึงมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไม
ไม่รักก็ไม่ต้องมาเป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ลองมาคุยมาพูดให้ฟังสักคำคนใจดำให้งอนกันนานเท่าไหร่ ล้อล้อเล่นก็ไม่ได้เป็นอะไรงอนกันไปให้เธอเข้าใจสักทีแตงโม
แตงโมมาฝากมามา
มามา
อะไรไม่อยากไม่รู้ไม่ชี้กินแตงโมจะได้สบายสักทีแต่คนนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาเป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มาโซโล่
สองมือขึ้นมาสูงสูงจ้า
สองมือกราบลงที่ตรงเหนืออาจ
โอ้ย
แค่บาทก็แล้ว
อีหยังเนี่ย
ยะโมยะโม
พิษณุโลกจ้าสองมือขึ้นมาสูงสูงสาวสาวที่น่ารักทุกคนเลย
ฮะโอฮะโอโอโอฮะโอฮะโอโอโอฮะโอฮะโอโอโอเฮ้ยเฮ้ยพี่ก๊อตว่ะ ฮะโอฮะโอโอโอฮะโอฮะโอโอโอฮะโอฮะโอโอโอ รักแต่เธอรักแต่เธอ โอ้ย มาทำไม
ไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา